คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะเราก็จะไปตามลาวพัฒนาของเซียนลุนนะครับเนาะนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะครับตรงกับวันจันทร์นะครับ ตุลาคม 2567 นะครับเนาะ นะลืมนะครับเนาะบ่แม่นลืมนะครับเนาะเพราะว่าเหตุงานดึกนะครับ ก็ลงไม่ทันนะครับเนาะอ่ะตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะครับ มาด่วนๆเลยนะครับ มาด่วนๆเลยนะครับเนาะตอนนี้เพิ่งกำลังจะใกล้เที่ยงนะครับเนาะอ่ะ ก็ลาวพัฒนาก็ออก2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะทันอยู่ดอกนะครับ FC นะครับมาช้าดีกว่าไม่มา <laughs> มาช้าดีกว่าไม่มานะครับเนาะนะครับ FC ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะย้ำเตือนตลอดนะครับ นะก็แอดก็ย้ำเตือนตลอดเลยนะว่าสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะผิดถูกอย่าว่าให้เซียนนะครับเนาะเซียนก็ไม่ทำไม่รู้คือกันนะครับเนาะ เซียนก็ไม่รู้นะครับนะว่าจะออกตัวไหนนะครับเนาะเซียนก็ให้ไปตามสูตรนะครับเนาะให้ไปตามสูตรนะครับถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับหรือว่าผู้ใดนะครับท่านใดนะครับเนาะมีแนวทางดีๆนะครับแนวทางเด่นๆนะครับที่จะมาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหวย รัฐบาลไทยรัฐบาลลาวฮานอยนะครับเนาะ นะก็ติดต่อมาได้นะครับจากช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะนะ0625397669นะครับวันนี้นะครับ ก็จะไปตามเซรุนให้กับ FC ที่รอคอยนะครับเนาะบางเช้านี่ก็ FC ก็โทรถามว่าปล่อยหรือยังนะครับของเซียนรุ่นนะครับเนาะนะครับนะก็เลยบอกให้ไปดูในคลิป short ก่อนนะครับเนาะตอนนี้ลงไปใน short แล้วนะครับเนาะนะเดี๋ยวก็มาดูในที่รายละเอียดของ YouTube กันดูนะครับเนาะว่า มันเป็นตัวไหนมายังไงนะครับเนาะนะครับก็จะเอามาให้ FC นะครับเพื่อไปตัดซื้อนะครับเนาะชอบก็จัดนะครับเนาะก็มีสิทธิ์2คู่คือเก่านั่นแหละครับเนาะ แล้วก็3ตัวนะครับตรงโต๊ด นะครับวันนี้ก็ขอให้เข้าขอให้แตกขอให้เฮงขอให้ปังนะครับขออย่าพลาดเด้อนะครับให้ FC ทุกคนทุกท่านได้มีโชคมีลาภกัน นะครับอีกหน่อยก็ออกพรรษาแล้วนะครับเนาะนะครับเนาะอีกหน่อยก็ออกพรรษาแล้วก็จะได้มีเงินมีทองนะครับเนาะเอาไปทำบุญกันนะครับเนาะ นะได้ไปทำบุญทำทานกันนะครับเด้อนะครับเนาะก็ขอให้เฮงขอให้ปังก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะนะสูตรก็ย้ำเตือนตลอดนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเนาะ FC จะได้เอาไปซื้อนะครับ 2 ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับเนาะ <laughs> ขอให้เฮงขอให้ปังเด้อสวัสดีครับอ่ะไปตามกันเลย ครับผมมาแล้วครับ FC ทุกคนนะครับมาแล้วมาแล้วด่วนๆนะครับเนาะ นะครับสำหรับลาวพัฒนาเซียนลุนวันนี้มาแล้วนะครับวันที่14ตุลาคมนะครับ2567นะครับ FC มาแล้วมาแล้วด่วนๆเลยนะครับเนาะนะครับ นะขอโทษขออภัยเซียนเด้อนะครับขอโทษขออภัย FC ทุกคนพ่อแม่ทุกคนนะครับ มือนี้ลงสายลง ช้าจักน้อยนะครับบอกว่า นะตื่นนอนสายมื้อนี้นอนสวยหรือตื่นนอนสาย นะครับเหตุงานดึก <laughs> ก็ขอโทษขออภัยนะครับดีใจหลายๆนะครับที่เซียนนะครับโทรนำนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็มาจัดฟ้าวๆนะครับวันนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ นะ สองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับไปลุ้นกันนะครับว่า ลาวพัฒนาของเราจะออกตัวไหนกันนะครับอ่ะมาไวไปไวเลยครับนะครับด่วนด่วนเลยนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนลุนนะครับ14 ตุลา 67นะครับเด่น9กับ0นะครับวันนี้ อ่ะมาดูกันจับคู่ตัวไหนกันบ้าง04 64นะครับ17 95ครับ FC 05แล้วก็93เอา มาแบบด่วนๆกันเลยนะครับ FC 14 94 18 96 06 98นะครับ1 2 6 12คู่คือเก่านะครับเนาะแล้วก็3ตัวนะครับ นะเซียนจับมาให้ก็7 9 5นะครับ8 9 5กับเลขสวยนะครับ7 0 4 7 1 4นะครับเนาะ อ่ะวันนี้เลขสวยนะครับเนาะ จำนองพาม่วนคือเก่า นะครับมาแบบด่วนๆเด้อ FC นะครับเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ลงช้านะครับเนาะที่ลงช้านะครับเนาะ FC ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ FC ที่ ยังทักยังทวงนะครับเนาะทางแอดนะครับเนาะนะก็ดีใจนะครับเนาะที่ FC ยังติดตามนะครับเนาะให้กำลังใจกับเซียนลุนอยู่นะครับเนาะ นะก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับเนาะสูตรก็มีเข้ามีหลุดคือเก่านั่นแหละนะครับเนาะ นะไม่มีผู้ใดหู้ได้นะครับว่าจะออกตัวใดนะครับเนาะนะก็เฮ็ดไปตามสูตรนะครับเซียนก็ทำไปตามสูตรนะครับเนาะถ้าสูตรพาเข้าก็สิเข้าอยู่นั่นแหละนะครับ FC นะก็ซื้อกันแต่พอกำลังนะครับเนาะนะ ก็มาดูตัววงกลมก่อนนะครับเอา04นะครับเนาะ17วันนี้ไปกันแบบไวๆเลย17 95 05นะครับ เอานะครับเนาะ96นี่ครับตัวเซียนชอบเด้อนะครับ18นะครับมีแต่ตัวสวยๆงามๆทั้งนั้นล่ะนะมือนี้ นะครับ มี4 5 6 7คู่นะครับเนาะมี7คู่ มี04 17 95 05 96 18 14นะครับเนาะที่เซียนชอบนะครับเนาะทุก ก็มีทั้งหมดมีอยู่12คู่นะครับมี04 64 17 95 05 93 14 95 18 96 06 98แล้วก็795 895 704 714นะครับเนาะ FC นี่ตัวนี้งามด้วยเนี่ยนะตัวนี้งาม นะครับมักอยู่นะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับเนาะ นะมักน้ำเซียนอยู่ <laughs> นะครับชอบกระจัดเด้อนะครับเนาะถ้าขัดก็ผ่านนะครับ นะเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับมาแบบด่วนๆนะครับเนาะ นะ FC ทุกคนทุกท่านที่ก็รอคอยนะครับเซียนลุนนะครับปล่อยให้แล้วเด้อนะครับก็ยังไม่ทันสายปันใดนะครับเนาะเพิ่งจะเที่ยงนึงนะครับเนาะเลขออก สองทุ่มครึ่งนะครับเนาะยังมีเวลานะครับยังมีเวลานะครับเนาะยังมีเวลาที่จะไปหาซื้อ แนวทางรัฐบาลนะครับของ ลาวนะครับเพื่อนบ้านของเรานะครับวันนี้ สองทุ่มครึ่งก็ขอให้เฮงขอให้ปังและชอบก็กดติดตามนะครับเนาะกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนหรือว่าให้กำลังใจให้กับแอดนะครับเนาะทางช่องจำนองพาม่วนนะครับสำหรับ เซียนท่านใดนะครับมีเลขมีตัวดีตัวเด่นนะครับที่จะเอามาลงนะครับเนาะเพื่อเอาไปฝาก FC หรือว่าพ่อแม่ทุกคนนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเนาะ 0625397669นะครับเนาะนะก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับวันนี้ก็ขอให้เฮงหอยปังกันนะครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับวันนี้ก็นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อนะครับ สองทุ่มครึ่งทุกคนทุกท่านขอให้เลขของเซียนลุนเข้าอีกนะครับขอให้เลขของเซียนลุนเข้าอีกนะครับ3ตัวตรง3ตัวโต๊ด หรือว่า2ตัวบน2ตัวล่างนะครับเนาะสาธุนะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เข้าด้วยเถิดนะครับเนาะ FC อ่ะวันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาตามกันคลิปต่อไปนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังกันกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม